อยากจะสร้างบ้านเองเราจะต้องเตรียมตัวยังไงวันนี้ผมช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านพาไปดูเทคนิคง่ายๆกันครับ 1. สำรวจความต้องการของผู้ที่อยู่อาศัยในการที่เราจะสร้างบ้านสักหนึ่งหลังครับแน่นอนครับส่วนใหญ่จะต้องอยู่กันเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่ผมขอให้คุณไปสอบถามคนในครอบครัวทั้งหมดเลยครับว่าอยากได้ห้องนอนแบบไหนอยากวางเฟอร์นิเจอร์อะไรในห้องนอนบ้างแล้วคุณจด checklist ต่างๆเหล่านี้ไว้เพื่อนำมาทำการออกแบบห้องให้เหมาะสมกับขนาดที่ต้องการและความต้องการของคนในครอบครัวครับ 2. กำหนดพื้นที่ใช้สอยเมื่อคุณได้ความต้องการของคนในครอบครัวแล้วอาจจะได้เป็น2ห้องนอน3ห้องนอนมีห้องกินข้าวมีห้องฟิตเนสมีห้องอ่านหนังสือมีห้อง home theater คุณเอาความต้องการของคนในครอบครัวทั้งหมดครับมาเขียนเป็นพื้นที่ใช้สอยที่คุณต้องการอาจจะร่างแบบคร่าวๆใส่ในกระดาษเขียนความกว้างคูณยาวแต่ละห้องว่ากว้างกี่เมตรลึกกี่เมตรและนำพื้นที่ทั้งหมดนะครับมาบวกรวมกันก็จะได้เป็นตารางเมตรของตัวบ้านที่บ้านคุณต้องการครับ 3. กำหนดงบประมาณและดูความสามารถเมื่อคุณนำความต้องการของสมาชิกในบ้านและกำหนดพื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านเรียบร้อยแล้วคุณจะต้องมากำหนดงบประมาณช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านให้เทคนิคประเมินง่ายๆในปี 2567 นี้ดังนี้ครับขั้นแรกนำพื้นที่ใช้สอยที่คุณได้มาประเมินค่าราคากลางเบื้องต้นช่างหนึ่งขอยกตัวเลขคร่าวๆที่เราประเมินบ้านได้อยู่ที่120 ตารางเมตรครับช่างหนึ่งแนะนำว่าให้นำขนาดบ้าน120 ตารางเมตรคูณราคากลางเบื้องต้นที่ 15,000 บาทก็จะได้เป็นยอดเงินอยู่ที่ 1,800,000 บาทในการก่อสร้างแต่ในการก่อสร้างนั้นก็จะมี detail งาน detail สถาปัตย์และความแตกต่างของการก่อสร้างอยู่บ้านแต่ละทรงก็จะมีค่าก่อสร้างที่แตกต่างกันไปการออกแบบแต่ละหลังก็จะมีเทคนิคการก่อสร้างขนาดจำนวนห้องและวัสดุตกแต่งที่แตกต่างกันไปจากค่ากลางที่คำนวณได้ช่างหนึ่งอยากให้เผื่องบบวกลบไว้อีก 15% ครับเป็นค่าเผื่อเหลือเผื่อขาดหรือแม้กระทั่งการที่เราคุมต้นทุนได้ดีอาจจะคุมงานก่อสร้างได้ดีทำให้งบประมาณสามารถ save ต้นทุนได้ 4. ทำ balance sheet ทางการเงินเมื่อคุณรู้ค่าก่อสร้างเรียบร้อยแล้วและคุณได้ประเมินขนาดบ้านเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็ต้องมาดูแหละครับว่าเงินในกระเป๋าของคุณหรือวงเงินที่คุณขอสินเชื่อได้นั้นเป็นวงเงินขนาดไหนถ้าเกิดว่าวงเงินของคุณสามารถเต็มค่าขอบเขตสูงได้บ้านที่คุณคุยกับที่บ้านไว้ก็สามารถสร้างได้โดยที่ไม่ติดขัดแน่นอนครับแต่ถ้าเกิดว่าบ้านของคุณอยู่ในค่ากลางค่าเฉลี่ยช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านบอกเลยนะครับเมื่อเราก่อสร้างบ้านเท่ากับบ้านมันไม่จบง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณมีเงินเพียงค่าเฉลี่ยช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านแนะนำให้ย้อนกลับไปคุยกับที่บ้านอาจจะต้องมีการปรับลดขนาดบ้านลงหลายคนอาจจะบอกว่าจะปรับเพียงสเปคช่างหนึ่งบอกเลยนะครับงานโครงสร้างต่างๆขอให้อิงตามสเปคมาตรฐานตามแบบบ้านส่วนงานสถาปัตยกรรมเราสามารถปรับอิงตามสเปคได้โดยสรุปแล้วนะครับเมื่อคุณทำ checklist ครบทั้ง4ข้อคุณก็จะรู้แล้วนะครับว่าศักยภาพของคุณสามารถสร้างบ้านในปัจจุบันได้มากน้อยเพียงไหนแต่ช่างหนึ่งอยากให้คุณมีเงินสำรองเผื่อไว้อีก 15-20% ของมูลค่างานนะครับ เจอแจ็คพอตที่ช่างผู้รับเหมาทิ้งงานคุณ คุณจะได้มีเงินในการต่องานกับผู้รับเหมาเจ้าอื่นได้นั่นเองครับ